เมื่อวานเนี้ยผมก็สอบถามที่พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีนะครับเดิมคดีเนี้ย เกิดขึ้นเนี่ย ทาง ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสนใจนะครับ มันก็มีคนออกมาเชียร์ฝ่ายโน้นมาพูดให้ฝ่ายนี้นะฮะ เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือหนึ่ง ผู้ก่อเหตุเนี่ย เป็นถึงอดีตรัฐมนตรี เป็นเจ้าพ่อปราจีนบุรี ผู้ทรงอิทธิพลเล่นการเมืองมาสี่สิบปีคือโกธร ตัวผู้การและผู้บัญชาการต้องรีบไปที่เกิดเหตุเลย เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ใช่ตัวผู้บัญชาการเนี่ยนะครับ ไปเพราะ พ่อ เป็นนักการเมืองอยู่พรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ ไอ้ยิ่งยิ่งท่านแรกเนี่ย พลตำรวจโทยิ่งยกยิ่งยศเทพจำนงเนี่ยนะครับ เป็นลูกของ ท่านพลตำรวจโทยงยุทธเทพจำนงนะครับ ท่านเกษียณไปแล้วก็ไม่มีอะไรท่านอุดมคติแรงกล้าท่านก็ตั้งพรรคการเมืองของท่านนะครับพรรคเล็กเขาเรียกพรรคเล็ก <laughs> พอ มันไปไม่รอดแล้วอะไรแล้วกระแสแล้วนะครับก็ยุบไปรวม แปะไว้กับพรรคเพื่อไทยนะครับ <coughs> ลูกชายเขา ท่านแรกนี่พลตำรวจโท ยิ่งยศเทพจำนงเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยนะครับเป็นคนเรียบร้อยนะฮะคนเรียบร้อย รุ่นเดียวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเขาน่าจะได้ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองตั้ง ตั้งสองปีที่แล้วแล้วนะครับ คนก็ไปว่าเฮ้ยไปนี่ไปช่วย ฝ่ายคนตายหรือเปล่าเพราะไอ้ ไอ้สจ.โต้งที่ตายเนี่ยมันจะลงสมัครให้เมียลงสมัครสจ.ในนามพรรค ในนามพรรค เพื่อไทย โอ้ย คุณพ่อท่านผู้บัญชาการเขาไม่ได้มี สายสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งขนาดนั้นหรอกครับ แล้ว ถ้าไปช่วยคนที่เสียชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องถูกนะ แต่ถ้าจะไปช่วยโกธรอย่างนี้สินะฮะซึ่งเป็นฝ่ายผู้ก่อเหตุอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกนะครับ ประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาคนตายจะเป็นคนดีคนไม่ดีอะไรก็ยังไงก็ช่างถ้าเขาเสียชีวิตแล้วตำรวจก็ต้องเข้าไปจับกุม ต้องเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุ งานนี้มันจะต้องไปดูที่เกิดเหตุให้ละเอียดนะครับต้องอาศัยความเชี่ยวชาญพนักงานสอบสวนร้อยเวรไปดูเฉยๆเนี่ย มันดูไม่ออกหรอกครับ มันต้องเอารุ่นเกจิเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุ นะครับ ไปไปดูที่เกิดเหตุ มันถึงจะสั่งการได้ พอไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยสิ่งแรกที่จะทำกว่าจะเข้าไปที่เกิดเหตุได้ ตำรวจรู้แล้วว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านโกธร พอไปดู ที่เกิดเหตุ ทำไมท่านทราบไหม ว่าทำไมเขาแจ้งข้อกล่าวหาโกธรในวันนั้นเลย ทั้งๆที่โกธรเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ทำไมตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่น <coughs> แล้วไปแจ้งข้อหาเพิ่มว่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับ มันต้องมีเหตุมีผลพนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่ทำคดีเนี่ย เขาดู อาวุธที่ใช้ในการสังหารสจ.โต้ง ไม่ต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์รู้แล้ว นะครับ รู้แล้วว่า ศพสจ.โต้งโดนยิงด้วย กระสุนลูกปลาย คนที่ไม่มีความรู้ก็จะสงสัยว่าและรู้ได้ยังไง มันทิ้งปลอกที่เกิดเหตุเขาไว้เป็นกระสุน ลูกซองขนาดสิบสอง ยิงจากอาวุธปืน ลูกซองห้านัดออโตเมติก ยี่ห้อเดย่า นะครับ ยี่ห้อเดย่า ชื่อทะเบียน เป็นของโกธร อาวุธปืนเป็นของโกธรนะครับเป็นของโกธร แล้วตายในบ้านโกธร ภาพการยิงโกธรนอนที่ชั้นสอง และยิงจากข้างบนชั้นสองลงมาชั้นล่าง กระสุนที่พาดจากศพไอ้สจ.โต้งไปลงที่พื้น ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปดู แสงดูมุมที่เข้าไปที่พื้นชี้ไป มันก็ไปข้างบน ในจุดที่โกธรอยู่ ตำรวจเขามั่นใจว่าน่าจะโกธรยิงซะด้วยมั้ง เขาถึงแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่า เขาไม่ได้แจ้งข้อหาจ้างวานฆ่านะครับ แต่ไอ้มือปืนสองคนที่รับสาภาพว่ายิงน่ะ มันไปยิงซ้ำ หรือช่วยกันยิงก็ไม่รู้ นะครับ เขาก็เลยจับกลุ่มทั้งหมด ถ้าท่านดูภาพข่าว นะครับ ท่านดูรองเท้าจะมีรองเท้าหนัง ถ้าซูมไปดีๆจะรู้ว่ารองเท้าหนังเนี่ยยี่ห้อดี ราคาแพงไม่ใช่รองเท้าขี้พืช ที่พวกเราใส่ นะครับ คู่หลายตังค์ ขนาด เจ้าของบ้านจะขึ้นบ้านตัวเองยังถอดรองเท้าไว้ชั้นล่างเลย ขนาดเจ้าของบ้านนะครับ ยังถอดรองเท้าไว้ชั้นล่างเลยวางเขาไว้ปลายตีนศพสจ.โต้ง และไอ้พวกมือปืนเนี่ย มันเป็นใคร มันถึงใส่รองเท้าขึ้นไปชั้นบนได้ ถ้าไม่ได้มีการสั่งการและเตรียมการเข้าไว้ก่อนนะครับ อันเนี้ย ตำรวจ เลยแจ้งข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับโยงไปจากรองเท้าเนี่ยครับ ส่วนการจะให้การอย่างไร เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธผมไม่รู้ไม่เห็นโกธรจะให้การว่าท่านนอนในห้อง ก็เป็นสิทธิ์ ต้องดูผลการตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับว่าเขม่าวดินปืนเนี่ยอยู่ที่ใครบ้าง ผมพูดอย่างนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วนะบางคนบอกเขาเป็นผู้จ้างวานจะมีเขม่าวดินปืนได้ยังไง ถ้าไม่มีเขม่าวดินปืนที่ที่มือโกธรหรือเสื้อผ้าของโกธรลูกซองเนี่ยลำกล้องมันโตนะครับเกรดสิบสองพอพ่นไปเนี่ยปุ้มเนี่ยนะการฟุ้งกระจายของ ดินปืนเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ยิงเองคุณอาจจะยืนอยู่ใกล้ๆการฟุ้งกระจายที่ติดที่เสื้อ นะครับ มันก็ยืนยันได้ว่า คุณยืนอยู่ประกบกับมือปืนอยู่ถึงคุณจะไม่ได้ยิงเองไม่เจอที่มือคุณแต่เจอที่เสื้อผ้าคุณนะครับ อันนี้ก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับ และพวกเราที่ออกมาพูดเนี่ยคือพวกที่ไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจคือไม่ใช่พนักงานสอบสวนคนที่มีอำนาจคือพนักงานสอบสวนกับหัวหน้าพนักงานสอบสวน พูดให้ตายก็ไร้ประโยชน์ นะครับ เพียงแต่จะหาความชอบธรรมทางโซเชียล หาความชอบธรรมทางสื่อออนไลน์ มันจะเกิดผลส่อเนื่องไปถึงการลงเลือกตั้งนายกอบจ.ของปราจีนบุรีนะครับ ถ้าคนเห็นว่าฝ่ายสจ.โต้งผิด คนก็จะเทคะแนนสงสารไปทางโกธร ถ้าเห็นว่าฝ่ายโกธรไม่น่าทำเลย คะแนนสงสารก็จะมาทางสจอุเมียของสจโต้งที่เสียชีวิตนะครับ น่าวัตถุประสงค์ที่เขาต้องออกมาเปิดเผยว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ส่วนสาเหตุการก่อเหตุพนักงานสอบสวนเขาไม่ต้องรวบรวมอะไรมากครับ หนึ่งความตายเกิดขึ้นแล้ว ถึงไม่มีเหตุแค่มองหน้ากัน แล้วมันยิงเขาตายเนี่ยมันก็ผิดแล้วนะครับ สาเหตุไม่ต้องไปขุดคุยอะไรมากหรอกครับ แค่คลิปที่มีการด่าทอกันโต้เถียงกันจะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรนั่นมัน มูลเหตุเพียงพอแล้วตอนนี้ ที่กองปราบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านสั่งคดีมาให้กองปราบรับผิดชอบแล้วนะ กองปราบรับผิดชอบเนี่ย ผู้เสียหายนะญาติของสจโต้งสบายใจได้เลย นะครับ พอกองปราบรับผิดชอบเนี่ย ไอ้กองปราบเนี่ยมันมืออาชีพ มืออาชีพพนักงานสอบสวนก็มืออาชีพ ผู้บังคับการกองปราบคนปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ยอมใครหรอกครับ แล้วผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะ ไอ้ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย ก็ไม่ยอมใคร ไม่ต้องกลัวแล้ว ผมพูด กับท่านว่าไม่มีใครกล้าสั่งกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วกัน เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ เป็นแบบนี้มานานแล้วเพราะว่า ไอ้ บิ๊กก้องนี่เขาเป็นคนตรงๆนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันเขาดี นะครับก็กองปราบจับเนี่ยจบไม่ต้องไปขอใครครับไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนไม่มีใครกล้าขอนะครับ ไม่มีใครกล้าขอแน่นอนท่านสบายใจได้ แล้วพยานที่จะไปให้การ ก็มาให้การที่ศาลอาญาไม่ต้องเดินทางไปที่ศาลปาจีนซึ่งอาจจะถูกลอบสังหารเมื่อไหร่ก็ได้ ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ปาจีนเข้าไปฝากขังไว้ที่นครนายกก็ต้องมาเรือนจำกลางที่กรุงเทพ มันอยู่ใน มันออกมาจากบ่วงอิทธิพล แล้วท่านไม่ต้องกลัวว่าการเมืองฝ่ายไหนจะ ไปขอ บิ๊กก้องได้ จะไปขอผู้การกองปราบได้ ไม่มีทางครับ ใช้คำว่าไม่มีทางครับ ก็สบายใจได้คดีนี้นะฮะสบายใจได้ แล้วที่เขาบอกว่ามันจะมีคนถูกจับอีกเนี่ยนะครับ มีครับ พอสอบขยายผลไปเนี่ย มันก็ต้องดูว่า ใครทำอะไรอย่างไร มีความผิดอย่างไร นะครับ พวกอยู่ข้างนอก แล้วก็ยิงเข้าไปในบ้านเขาพวกนี้ก็อาจจะโดนออกหมายจับด้วย พวกลูกน้องสจ.โต้งนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมีข้อหาแน่คือ พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ โดยไม่รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้หนึ่งข้อหาเป็นพื้นฐานแล้วนะครับ นะครับสองยิงเข้าไปในบ้านเขา นะครับพยายามฆ่าคนในบ้านไอ้คนในบ้านยิงออกมามันอาจจะ เป็นพวงอย่างนี้นะครับก็ไปแก้ตัวชี้แจงกันไปอะไรกันไปนะครับผมว่าใจไม่ดีกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับใจไม่ดีนะครับ และกลุ่มในบ้าน ใครทำหน้าที่อื่นนะครับใครทำหน้าที่ล็อกประตูไม่ให้สจ.โต้งออกก็อาจจะโดนหมายจับเพิ่มนะครับ อาจจะโดนข้อหา ไอ้ข้อหาร่วมกันฆ่าในที่เกิดเหตุตำรวจจับไปหมดแล้วนะเจ็ดคนนะ แต่คนมารับสาภาพเนี่ยมันเป็นลูกน้องของโกธรทั้งนั้นไงนะครับลูกน้องของโกธรนะ ผมจะไม่พูดมากลึกในรายละเอียดในสำนวนนะครับ ผมก็ สอบถามโทรสอบถามท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีว่า ครั้งแรกยังสำนวนยังไม่ได้โอนมากองปราบนะครับท่านบิ๊กต่ายเนี่ยสั่งให้อ้อเนี่ย บิ๊กอ้อเขารุ่นเดียวกัน ไปคุมสำนวนคดีนี้นะครับอ้อก็ไปคุม แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเปลี่ยนอำนาจพนักงานสอบสวนท่านผบ.สั่งแล้วว่า ให้กองปราบรับผิดชอบผบ.ตร.เห็นว่าสื่อมวลชนสนใจก็อาจจะสั่งให้ระดับ ตล.คือท่านพลตำรวจโทอัครเดชมาควบคุมคดีนี้เหมือนคดีที่เขาทำไอ้คดีดีไอคอนอะไรเนี่ยนะครับสั่งระดับตล.มานะครับ หรือถ้าไม่สั่งมาระดับบชก.ก็ บิ๊กก้องก็เอาอยู่นะครับมันไม่ได้คดีใหญ่โตอะไรนะครับไม่ได้คดีใหญ่โตแต่ บังเอิญผู้ก่อเหตุและ ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีไงนะครับ อดีตรัฐมนตรี นะครับ พวกเจ้าของปืนนะเดือดร้อนครับเจ้าของปืนที่เอาไปให้ไอ้เขาใช้เนี่ยนะฮะ นะครับ ส่วนไอ้ทั้งสองฝ่ายออกมานะครับจะมาชู่พูดช่วยทางโกธรจะพูดช่วยทางสจ.โต้ง มันไม่ได้เกิด ประโยชน์เพราะมันไม่ได้เข้าสำนวนนะครับ และที่เขาออกมาพูดเนี่ยตำรวจมันรู้หมดแล้วนะครับตำรวจรู้หมดแล้วนะครับ พูดเพื่อ เรื่องมันดังอยู่แล้วผู้ใหญ่สนใจอยู่แล้วนะครับ มันต้องเข้าสำนวนนะครับ เข้าสำนวน พนักงานสอบสวนต้องทำให้ ให้สอดรับกันอธิบายให้อัยการรู้ถ้าพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องไป อัยการ เห็นด้วยอัยการก็จะสั่งฟ้องถ้าอัยการไม่เห็นด้วยให้สอบเพิ่มเติมประเด็นโน้นประเด็นนี้อะไรก็ตำรวจก็ต้องทำตามที่อัยการเขาสั่งนะครับ แล้ว หลังจากนั้น ทำอย่างไงจะให้ศาลเชื่อ ในบัลลังก์เนี่ยเถียงกันให้ตายถ้าศาลไม่จดเนี่ยก็ ไม่นั่นนะครับศาลท่านก็ค้น ท่านก็รู้ข่าวสื่อมวลชนอะไรเป็นอะไรอย่างไงนะครับมาเนี่ยนะครับ มีคนติดคุกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไอ้คนที่ตรวจเขม่าวดินปืนแล้วก็เจอเขม่าวดินปืนเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้รับสาภาพก็จะ ลดโทษเหลือ จากประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ ส่วนโกธรเขาให้การปฏิเสธลูกน้องก็ให้การสอดรับกันว่าโกธรไม่รู้เรื่องโกธรเข้าไปนอนแล้ว นะครับแล้วถ้าผลการตรวจเขม่าจากดินปืนที่ตัวที่เสื้อผ้าไม่เจอ ก็อาจจะ หลุดหรือติดห้าสิบห้าสิบเพราะปืนเนี่ยเป็น ถ้าทะเบียนชื่อโกธรนะไอ้ลูกซองเดย่าที่ยิงไอ้สจโต้งเนี่ย นะครับ อาจจะหลุดข้อหาร่วมกันฆ่านะครับ แต่ว่า ข้อหาสนับสนุนเนี่ยนะครับ สนับสนุนใช้จ้างวาน อีกชั้นหนึ่งนะตอนนี้โกธรโดนข้อหาร่วมกันฆ่านะครับ ส่วนที่บอกว่า ใครใช้จ้างวานให้กลุ่มมือปืนก่อเหตุยิงสจโต้งผู้จ้างวานเนี่ยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาตอนนี้ก็ได้ ถ้ากรณีผู้ต้องหารับสารภาพนะครับรอให้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาก็ได้ ว่า ไอ้มือปืนคนนี้ ให้การรับสารภาพว่าคนนี้ จ้างวานมันมาและเอาสำเนาคำพิพากษานั้นไปออกหมายจับผู้ใช้จ้างวานก็ได้ แต่ถ้าทำอย่างนั้นนะโอ้โหสังคมด่าตายห่าเลยว่าทำไมไม่จับผู้จ้างวานตำรวจก็ต้องเร่งมือในการที่จะหาพยานหลักฐานนะครับ